เอามาเล่กันต่อนะครับที่นักท่องเที่ยวจากฮ่องกงนะครับนะหลังจากโควิดเริ่มคลี่คลายเนี่ยทำให้สายการบินบางกอกแอร์เวย์ได้กลับมาบริการเส้นทางไปกลับเกาะสมุยฮ่องกงนะครับซึ่งทางบรรยากาศการท่องเที่ยวเกาะสมุยเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ โดยเมื่อแรกวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับภายในสนามบินนานาชาติสมุยอำเภอเกาะสมุยนะครับนางสาวนิธารัตน์วานิชเจริญรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยและก็นางสาวณัชธรณัฐสุดานิตวิภานะครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติสมุยสมาคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยในการต้อนรับนะครับเที่ยวบินจากฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นเครื่องบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวบิน TPG 806ได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงนะครับพร้อมด้วยผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ย113 คนมายังเกาะสมุยนะครับ
ค่ะภายในท่าอากาศยานนานาชาติสมุยค่ะก็ได้ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงชุดแรกด้วยความอบอุ่นเลยค่ะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุยก็ได้มีการมอบของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมากับเที่ยวบินดังกล่าวซึ่งก็เป็นการกลับมาให้บริการอีกครั้งของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้สายการบินเนี่ยต้องยกเลิกการให้บริการเส้นทางบินไปกลับเกาะสมุยไปฮ่องกงชั่วคราวแล้วก็ภายหลังจากที่รัฐบาลแต่ละประเทศสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ทั่วโลกนี่แหละค่ะก็ทำให้สายการบินบางกอกแอร์เวย์กลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งซึ่งเส้นทางบินดังกล่าวนี่แหละค่ะก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวฮ่องกงแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการบินตรงมาพักผ่อนที่เกาะสมุยค่ะ
ครับสำหรับเที่ยวบินแรกจากฮ่องกงนะครับได้รับความสนใจจากชาวฮ่องกงรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเนื่องจากหลังจะเปิดจำหน่ายตั๋วโดยสารเครื่องบินจากฮ่องกงมาเกาะสมุยพอนักท่องเที่ยวเนี่ยมาจองอย่างต่อเนื่องนะเส้นทางนี้นะครับจึงเป็นอีกเส้นทางที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามายังเกาะสมุยและประเทศไทยซึ่งจะสามารถสร้างรายได้การท่องเที่ยวเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นสำหรับเที่ยวบินนะครับทางไปกลับฮ่องกงเกาะสมุยนะครับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ก็เปิดให้บริการอาทิตย์ละ3
อืม
วันได้แก่วันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์ครับ
นะคะสมุยคึกคักกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ต้อนรับนะครับ